เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ และในวันนี้เป็นวันที่เกม Honkai Impact อัปเดตเป็นเวอร์ชั่น 7.2 เป็นที่เรียบร้อย และในการอัปเดตเวอร์ชั่น 7.2 นี้ก็มีตัวละครใหม่ ก็คือฟูฮับร่างเฟนหวน of Vicissitude อ่านอะไรวะเนี่ย และก็เป็น เรื่องปกติของช่องผม สำหรับคนที่ ติดเกมนี้ เนื่องจากตัวละครตัวใหม่นี้ ทางฮงไกก็ได้ป้ายยาตั้งแต่ตอนที่เล่นเนื้อเรื่อง ถ้าเล่นเนื้อเรื่อง ของเกมนี้ก็จะได้เจอตัวละครตัวนี้มาตั้งนานแล้ว ก็คือป้ายผู้เล่นแหละว่าอ๋อ น่าดึงใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาป้ายคนดูว่า ตัวละครตัวนี้มันน่าใช้หรือเปล่า โดยในวันนี้ ผมจะมาดึงกาชา โดยใช้คิตตันทั้งหมด 22,000 ที่เก็บไว้ และการดึงกาชาครั้งนี้มันจะไม่เหมือนครั้งก่อนๆ เพราะว่าการดึงกาชาครั้งนี้ผมได้มีบุญเก่า ก็คืออีก 33 ครั้งจะการันตี ออกตัวละครระดับ S เป็นไง โอ้ แล้วผมก็มั่นใจว่า ออกตรงเรทแน่นอนน่ะ ไม่มีหรอกเกมอะไรที่แบบว่าดึงมาแล้วจะหลุดเรทไปละ 30 ครั้ง โอเค โอเค ไม่มี เอาละ หลังจากภาพมาอย่างยาวนาน ก็ขอเริ่มการดึง เลยละกันนะ ดึง 10 ครั้ง 33 ครั้งการันตี แล้วดึง 10 ไปเลย คือ ออกแน่นอนแหละ วันนี้ถ้าไม่ออกนะ มันก็คงจะไม่มีทางเกิดขึ้น ยังไงมันก็ต้องออกอย่างแน่นอนนะ เป็นไง โชว์มา10 ครั้งแรก ก็ไม่ออกแล้ว อะไรมันจะออกเร็วขนาดนั้น 10 ครั้งแรกมันจะไปออกได้ยังไง มัน 33 ครั้งการันตี ตอนนี้เหลือ 20 แล้ว นี่แหละ 23 ครั้งมันต้องการันตี มีกระตุก แหม มีกระตุก แสดงว่าโหลดตัวละครใหม่อย่างแน่นอน โอ้โห บอกเลย ไปรัวๆ ไปรัวๆ เป็นไง โอ้โห แบบว่า กระตุกไง คือมันกระตุกไง รู้เลยว่าโหลดตัวละครใหม่ ได้มาเรียบร้อย ฮะ เป็นไง ผลของบุญเก่า ทีนี้บุญเก่าก็หมดไปเรียบร้อยแล้ว พอตัวละคร รอบหน้ามาใหม่ก็จะไม่มีให้ดึงนะ ไม่มีบุญเก่าแล้ว เอาละ เราได้ตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อย เราก็มาดึงอาวุธกับสติกมาดีกว่า อาวุธก็เป็นถุงมือเนาะ สติกมาบนกลางล่าง เป็นฟูลฮับหมดเลย มีบัตรเสบียง 10 ครั้ง ดึงไป ชิวๆออกอย่างแน่นอนเมื่อกี้50ครั้งการันตีนะ มีสติ๊กมา4ดาวมาละชิ้นหนึ่ง จะตรงหรือจะหลุดนะ ไอ้ ตรงเลท ดีใจแบบเบาๆ โอ้อะไรกันครับเนี่ย นี่ดึง10ครั้งแรกก็ออกมาเลยเหรอเนี่ยโอ้โห นี่มันโอ้โหดวง สุดยอดจริงๆ ความเกลืออะไรมันไม่เคยมี คนดวงดีดวงดีโอ้โหสติ๊กมาออกมาแล้วมีกระตุกนะมีโหลดอีกรอบอ่ะมีอาวุธด้วยโอ้โห แน่นอนแล้ว แน่นอนอะไรวะ แน่นอนแล้วว่าอาวุธไม่ออกสติ๊กมาก็ไม่ออกด้วยโอ้โห อันนี้มันเป็นอาวุธของ บอนเนียปะบอนเนียร่างสุดท้ายอ่ะ นั่นไงไม่มีครับไม่มีเพิ่งได้ชิ้นแรกของดี อันนี้ไม่นิวนะซ้ำ ไป ไม่เป็นไรเรื่องเหลืออีก 14,000 โอ้ อีกตั้ง 14,000 คิตัน นี่มันจะไม่ออกได้ยังไง 14,000 อ่ะผมว่า 14,000 นี่มันได้ครบอย่างแน่นอนอ่ะสติ๊กมานะรอบนี้ ฮันแน่ ออกซ้ำซะด้วย โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ อีก22ครั้งนะ22ครั้งนี่คือการันตีได้1ใน3นะแต่ถ้า1ใน3ไม่ออกก่อนมันก็ ต้องไปรอรีเนี่ยรีการันตีเลทใหม่อีกครั้ง มา สติ๊กมามาอีกแล้วเห็นแสงสติ๊กมามาแต่ไกล และก็เป็น What the tear อะไรเนี่ย โอ้โห มันจะออก3อันติดยังไงออก3อันแล้วนะไอชิ้นส่วนกลางเนี่ย โอ้ แม่งเอ้ย มาละเริ่มมีกลิ่นละกลิ่นตุตุเริ่มลอยมาละ มา ดึงอีกคราวนี้เป็นสติ๊กมาอยู่ยังเป็นสติ๊กมา2ชิ้นด้วยโอ้โหอาวุธมาเถอะ เป็นส่วนล่าง เป็นสติ๊กมาส่วนล่างนะ โอเคล็อกไว้เลย ต่อไปเอาเมื่อกี้เป็นการันตีพร้อม โอ้โห ตอนนี้นี่ ผมต้องการอาวุธนะ อยากได้อาวุธ 5,800 คิตตัน มันทำไมดึงไปเพลินๆแบบว่าอยู่ดีๆคิตตันเหลือให้ดึงได้อีก2ครั้งเนี่ย ดึง2ครั้งอาวุธเถอะ อยากได้อาวุธ มาเลยอาวุธ อาวุธ อาวุธอาวุธเถอะ มาเถอะอาวุธโอ้โหสติ๊กมาอาวุธยังมีสิทธิ์เป็นอาวุธโอ้โหแม่งเอ้ยแล้วออกล่างซ้ำอีกโอ้โห หมูนี่ยังชอบ จัดๆออกอย่างนี้ ครั้งสุดท้ายนะ ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โหถ้าไม่ดึงในรอบนี้ก็คงต้องไปดึงนอกรอบ เอ้ยเอ้ยมาอาวุธโอ้โหอาวุธแล้ว มาแน่นอน ต้องเป็นอาวุธอย่างแน่นอน ครบเป็นที่เรียบร้อย สำหรับ คนที่สงสัยว่ามันครบตรงไหนมันยังขาด ไปอีกชิ้นหนึ่งในสติ๊กมาบนก็คือ เรามาที่นี่ได้บอกอธิษฐาน นี่มันคือ เราสามารถใช้สติ๊กมา1ใน3ชิ้นเนี่ยที่มันซ้ำ2ชิ้นเพื่อแลกเป็น1ชิ้นเป็นไงขาดทุนจะจัด แต่ละไงใครแคร์ มันก็ซ้ำเยอะเกิน ไปเลย ไปแลก ภาพ แน่ครบเซตเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ละ ครบเซต ไม่ขาดไม่เกิน อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่
少なくとも、これは今の私が見せられる
ใส่สักหน่อยอะไหนๆก็เข้ามาถึงตรงนี้ละ
最強の姿です。
ใส่สักหน่อยสลับ นี่ อาวุธสติ๊กมาด้วย แต่ยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะเนี่ย อันไหนเป็นอันที่ล็อกไว้วะชิบหายละ เดี๋ยวค่อยไปดู ก็ถือว่าได้มาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับฟูฮับ ร่างนี้ สำหรับ คลิปกาชาวันนี้ก็คง ไม่เกลือ คน ไม่เกลือ ไม่เกลือแน่นอนในปี 2024 นี้ต้องเป็นคนไม่เกลือ กาชาในวันนี้ได้มาครบเซต ก็คงต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่แบบว่าหลงเข้ามารับชมด้วยก็แล้วกันนะ ยังไงก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คงจะเป็นแดนสวรรค์แห่งอดีตไอ Elysian Realm โดยตัวละครตัวนี้แหละ ก็คงจะมาในอาทิตย์หน้า แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าลาแล้วครับ